สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel นะครับ และคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ ตามปกคลิปเลยนะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ เชื่อมต่อจอด้านหลังของรถ Pajero Sport นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ GT Plus ไปจนถึง GT Premium เลย แล้วก็รวมไปถึงตัว Elite Edition ตัวนี้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ และเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูด้านในรถเลยครับว่าเจ้าจอตัวนี้มีวิธีการเชื่อมต่อยังไงครับ ตามไปดูเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าจอด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมไล่สเปคก่อนเนาะก็จะเป็นตัวจอนะครับแบบ LED ขนาด 12.1 นิ้วนะครับ ซึ่งจะมีความใหญ่และก็บางนะครับกว่ารุ่นก่อนๆของ Pajero Sport นะครับ ฟังก์ชันของจอตัวนี้จะมีด้วยกัน 2 ฟังก์ชันนะครับ นั่นก็คือ 1 เลยเนี่ยจะเป็น USB นะครับ 2 ก็คือเป็นแบบHDMI นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้ 2 ฟังก์ชันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จอด้านหลังไม่สามารถเชื่อมกับจอหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัดออกไปเลยนะครับว่าเราจะทำเชื่อมต่อจอหน้ากับจอกลางเนี่ยเข้าด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็คือเข้าไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว HDMI ก็สามารถใช้ได้กับทั้งมือถือที่เป็น iOS แล้วก็ Android นะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ เราต้องเตรียมตัวสาย HDMI ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็แถมให้กับรถ Pajero Sport ทุกคันนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ออกรถไปก็จะมีสายตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแยกเป็นแบบหัว USB แล้วก็หัว HDMI นะครับ คือวิธีการใช้งานเนี่ยก็เสียบนะครับ คือเขาจะมีฝั่งให้เสียบ USB แล้วก็ HDMI นะแยกกันนะครับ เราก็เสียบให้ตรงช่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับสองฝั่ง พอเราเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่รีโมทตัวนี้ก็ได้หรือว่ากดนะครับทัชที่ตัวจอด้านบนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะ ผมก็ขอลองใช้เป็นตัวรีโมทนะครับ เราก็เข้าไปที่ HDMI แบบนี้นะครับ แล้วก็มือถือที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับได้เลย
พอเข้ามาที่ Wi-Fi นะครับ ให้เลือกเชื่อมต่อที่ Mira Screen นะครับ เขาจะขึ้นให้เราใส่รหัสนะครับ รหัสจะอยู่ที่หน้าจอตั้งแต่1ถึง8เลยนะครับ เพราะนั้นเรากดเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเข้าไปที่หน้าจอนะครับ กดแชร์หน้าจอนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยก็ให้เลือกไปที่ Smart View นะครับ พอเราเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จอโทรศัพท์มือถือก็เชื่อมกับจอด้านหลังนะครับ ในลักษณะที่ จอภาพเนี่ยกำลังจะแสดงอยู่เลยนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม YouTube นะครับ ก็สามารถรับชมที่หน้าจอได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถือโทรศัพท์นะครับ ดูให้เมื่อยนะครับ แล้วก็สามารถขยายดูให้เต็มจอกับตัว จอเพดานด้านหลังได้ด้วยนะครับ ในลักษณะนี้เลยครับ
พอเราเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์มือถือกับตัวจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคำสั่ง ของการใช้งานเสียงของตัวจอด้านหลังกันบ้างนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนั่นก็คือแบบแรกนะครับ สั่งงานให้เปิดผ่านลำโพงตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนขับคนนั่งด้านหน้าก็จะได้ยินนะครับ วิดีโอคลิปที่เราเปิดนะครับ หรือฟังก์ชันที่เราใช้งานอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ผ่านออกลำโพงนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้เสียงนะครับ จอหลังกับจอหน้าเนี่ยมันแยกการใช้งานกันนะครับ เรามีหูฟังตัวนี้แถมมาให้นะ เป็นหูฟังอินฟราเรดนะครับ แถมมาให้ 2 ชุดนะครับ ซึ่งลูกค้ามีอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับสายเลยแถมมาจากตัวรถนะครับ เราทำการเปิดนะครับ ใส่ถ่านให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่จะเปิดใช้งานของหูฟังเนี่ย เราต้องใช้รีโมทตัวนี้นะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่าการเปิดหูฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะ พอเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือก สวิตช์นะครับ ตัวปุ่มซอสที่ด้านหน้าจอนะครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยออกผ่านหูฟังในแค่นี้เราก็จะฟัง เพลงฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจาก ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้อย่าง ง่ายดายเลย แล้วก็เดินทางด้วยความบันเทิงด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับสำหรับมือถือที่ทำการเชื่อมต่อตัวจอตัวนี้อยู่ ลูกค้าไม่ต้องกลัวแบตหมด เพราะว่าตัวด้านหลังนะฮะก็จะมีจุดชาร์จ USB ให้ทั้ง2จุดนะฮะแล้วก็ ตัวเสียบปลั๊กเนี่ยให้อีก 1 จุดนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งละไม่เกิน 150 วัตต์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ การเดินทางของทุกคนนะครับ ก็เป็นไปอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เดินทางด้วยความสนุกสนานด้วยนะครับ เพลิดเพลินไปกับตัวจอด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันระบบ Entertain รถได้เต็มที่นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ใช้งานอยู่ก็เอามาแชร์กันนะครับ ว่าจอหลังได้ใช้งานแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้งานแค่จอหน้าอย่างเดียวนะ หรือว่าใครที่ใช้งานไม่ติดนะครับ ลองทำตามวิธีที่บอกมาเบื้องต้นแล้วยังใช้งานไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ เราจะมาทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ